กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เลยเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้ผมตัวเกมเนี่ยมีกิจกรรมที่แจกของเยอะมากๆเลยผมหนึ่งในนั้นเนี่ยก็แน่นอนผมเป็นหนึ่งในภารกิจล็อกอินรายวันที่ถ้าเกิดว่าเราล็อกอินครบ ยี่สิบสี่ วันเนี่ยเราก็จะได้ตัวละครเนี่ยปักไปเลยแบบฟรีๆครับผมหนึ่งในตัวละคร epic ที่บอกได้เลยว่าเฮ้ย นี่มันตัวละครแจกฟรีเหรอเนี่ยทำไมชุดมันแบบ มันดูเลอค่ามากเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นกันเกิดแรงแน่นอนนะเพราะตัวละครนี้เนี่ยแจกฟรีให้กับทุกคนที่ล็อกอินนั่นเองนะ และนอกจากนั้นนะผมตัวเกมเนี่ยก็ทำการอัปเดตในส่วนตัวภารกิจใหม่ของผมที่จะแจกตัวละครให้อีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะผมตัวตัวละครแบตเตอรี่แต่ว่าจะเป็น skin ในระดับ rare ก็เรียกได้ว่าเอาใจมากเลยผมสำหรับผู้เล่นสายฟรีผมขอเพียงแค่ตั้งใจทำในส่วนของตัวกิจกรรมเรื่อยๆผมด้วยส่วนของตัว quest พี่ลิงมองเลยว่า quest ภารกิจไม่ได้ยากเท่าไหร่นะพี่ลิงก็เลยอาจจะยังไม่ได้ทำคลิปเสริมสำหรับในส่วนกิจกรรมให้นะ และก็ตามด้วยการอัปเดตในส่วนตัวร้านค้าเครดิตครับผมเพิ่มไอเทมของใหม่ๆเข้ามาผมก็เรียกได้ว่าใครสนใจไอเทมชิ้นไหนเนี่ยก็สามารถจัดกันได้แต่อีกหนึ่งสิ่งครับผมที่เรียกได้ว่าสำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ ระเบิดมือผมเทอร์ไมที่ในตอนนี้เนี่ยเอามาลงร้านค้าซีแล้วผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งระเบิดมือที่ตั้งแต่มันมาเนี่ยได้รับความนิยมเป็นแบบต้นๆมากๆเลยนะเพราะว่าใช้งานได้ค่อนข้างบ่อยปาเร็ว damage แรงแถมยังทำให้ศัตรูเนี่ยติด slow ได้ด้วยสมัยก่อนเนี่ยมันจะมี quest ให้ทำครับผมซึ่งผู้เล่นมือใหม่ถ้าเกิดว่ามาเล่นช้าเนี่ยมันจะไม่สามารถรับระเบิดตัวนี้ได้แต่ตอนนี้เนี่ยกลับมาขายในร้านค้าซีแล้วผมก็อย่าลืมไปกดรับแล้วก็ซื้อกันได้สำหรับคนที่ยังไม่มีระเบิดเจ้าตัวนี้นะบอกเลยว่าสำคัญจริงๆนะ แล้วก็กลับมาสู่หัวข้อของวันนี้กันต่อผมนอกจากการอัปเดตต่างๆที่ตัวเกมอัปเดตเข้ามาแล้วเนี่ยแน่นอนว่าตอนนี้ก็มีกล่องเพิ่มขึ้นมาผมสองกล่องด้วยกันที่เป็นกล่องใหม่หลายคนก็อยากให้พี่ลิงลองเปิดกล่องใหม่ดูว่า rate มันเป็นประมาณไหนผมก็ตามคำขอเลยพี่ลิงจะมาเปิดในส่วนสองกล่องใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาล่าสุดกัน มาเริ่มกับกล่องแรกเลยผมกับกล่อง skin ชุดพาหนะในโหมดของ br ในลายของทีมซามูไรนั่นเองครับผมก็สังเกตว่าในกล่องนี้เนี่ยก็ประกอบไปด้วยในส่วนตัวรถถัง รถ cargo รถ โอ อาร์ วี รถมอเตอร์ไซค์เฮลิคอปเตอร์และก็ตามด้วยสเปรย์ที่เป็นลายใหม่ครับผม โดยในส่วนเซตลายภายในกล่องนี้ผมก็จะเป็นลายที่เป็นทีมซามูไรผมโอ้โหก็บอกเลยว่าเป็นเหมือนกับซามูไรโอนิครับผมหน้าดุๆนิดนึง ก็แน่นอนว่าในเซตนี้ของรางวัลที่ดูน่าสนใจก็จะมีเฮลิคอปเตอร์มีรถถังครับผมแล้วก็ตัวมอเตอร์ไซค์รวมถึงรถ cargo ก็เรียกว่าสี่ชิ้นอืมเป็นพาหนะที่เราเนี่ยน่าจะได้ใช้งานบ่อยอยู่แล้วนะก็มาลองเปิดกันดีกว่าผม ในกล่องนี้มีสองการันตี epic เมื่อเปิดครบสามสิบกล่องก็เดี๋ยวจะลองเปิดสักสามสิบกล่องแล้วกันการันตีสอง epic เผื่อฟลุกครับผมอาจจะได้เพิ่มมากกว่านั้นก็ได้นะ ไปะกดเซตแรกครับผมสิบกล่องห้าร้อยสี่สิบ ซี พี ขอสักรถถังกับเฮลิคอปเตอร์มาเนี่ยสองอย่างนี้พี่ลิงก็ดีใจมากๆแล้วผมการันตีหนึ่ง epic หนึ่งชิ้นเป็นเฮ้ยรถ cargo มาผมก็ไม่แย่นะสำหรับชิ้นแรกนะปะโดยต่อในเซตที่สองครับผมเซตนี้ไม่มีการันตี epic แต่อาจจะออก epic ก็ได้นะ นะนะไม่ออก <laughs> เกลือไปตามระเบียบ เอาละแล้วก็รอบที่สามครับผมการันตีหนึ่ง epic แน่นอนในเซตนี้ ขอเป็นสองอันเลยได้ไหมขอเบิ้ลสอง epic เลยได้ไหมจะได้คุ้มๆหน่อย ไปเลยเบิ้ลสอง epic มาแล้วหนึ่งชิ้นครับผมแล้วก็ชิ้นที่สองมาเป็นรถว้าว บอกเลยว่าตานี้ผมคุ้มทุนจริงๆครับผมสิบกล่องได้หนึ่งชิ้นเนี่ยพี่ลิงก็มองว่าถือว่าคุ้มค่าเลยนะ โดยรวมสกล่องนี้ผมก็เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจผมโดยเฉพาะคนที่เล่นในสาย br อยู่แล้วผมอยากได้พาหนะใหม่ๆที่มี skin ใหม่ๆเนี่ยเออก็น่าจัดอยู่นะเพราะว่ามันสามสิบรอบการันตีสอง epic เนี่ยมันก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะ ถัดมาอีกกล่องหนึ่งครับผมกับตัวละครครูเกอร์โอ้โหกล่องนี้นี่บอกเลยว่าเฮ้ยตัวละครครูเกอร์นี่เท่ไม่หยอกเลยผมตัวนี้ก็น่าเก็บเหมือนกัน ถัดมากับปืนในกล่องนี้ผมก็จะเป็นตัว แอล เค ยี่สิบสี่ ผมใน skin ปืน standard อืมดูเรียบๆแต่ดูเป็นแบบชุดลายพรางรอบสังหาร แล้วถัดมากับกระบอกที่สองครับผมกับ เอช บี อาร์ เอ สาม ใน skin หิ่งห้อยครับผมโอ้ บรรยากาศของตัวปืนนี่คือแบบมืดๆแล้วก็มีหิ่งห้อยเนี่ยบินไปบินมารอบๆตัวปืนนะแล้วก็จะประกอบไปด้วยปืน เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง เอส เอ็ม ไอ เอส และหนึ่งชิ้นนะผมที่พี่ลิงอยากได้มากๆนั่นคือมีดคาลัมบิดครับผมลายหิ่งห้อย <laughs> บอกเลยว่ากล่องนี้นี่สายสะสมมีดครับผมเปิดหากันอีกแล้วแต่จะออกหรือเปล่าอันนี้ก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะ ตามด้วยในส่วนของขวดโมโนทอครับผมลายหิ่งห้อยเฮ้ยอันนี้ก็เฟี้ยวดีครับผมเป็นเหมือนกับทำให้ขวดมันมี skin ที่น่าใช้งานที่มากขึ้นนะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋าลายหิ่งห้อย ตุ้งติ้งครับผมที่เป็นเหมือนกับยมทูตเอ้ยอันนี้ก็ดูเท่ผมน่าเก็บอยู่ แล้วก็ตามด้วยสเปรย์ยมทูตนั่นเอง ปั๊บเพราะฉะนั้นผมแล้วก็ได้เวลามาเปิดกันแล้วดีกว่าอันนี้ก็มีการันตีสิบ สามสิบ หกสิบแล้วก็หนึ่งร้อยพี่ลิงว่าจะเปิดประมาณสักสามสิบแล้วกันนะเพราะว่าเอาเท่าที่ได้ผมถ้าเกิดว่าได้ออกมาเป็นมีดเนี่ยหรือว่าได้มาเป็นตัวละครเนี่ยหรือได้ปืนหลักมาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะก็มาดูกันว่าพี่ลิงจะดวงดีหรือเปล่านะ ปะลุยกันดีกว่าผมกับสิบกล่องแรกอันนี้เนี่ยก็การันตีหนึ่ง epic อยู่แล้วแต่ชิ้นไหนจะออกตัวละครออกมาได้ไหมเฮ้ยมาเป็นเออ เอส เอ็ม ไอ เอส <laughs> โอเคอย่างน้อยๆเนี่ยได้ตัว เอส เอ็ม ไอ เอส ก็ก็ดี เอาละรอบที่สองครับผมยี่สิบอันนี้ไม่มีการันตีแล้วผมแต่ อาจจะออกก็ได้ epic มาอีกสักหนึ่งชิ้นไหมมาอีกสักหนึ่งชิ้นไหมก็ก็ยังไม่มา <laughs> เอาละแล้วก็เซตที่สามผมการันตีอีกหนึ่ง epic เฮ้ยมันจะเหมือนกับรอบเมื่อกี้ป่ะที่มันจะเบิ้ลมาให้สองชิ้นนะเฮ้ยเบิ้ลมาแล้วหนึ่งชิ้นครับผม confirm แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นเป็น <laughs> แสง rare เอาจริงของ rare ไม่ต้องขึ้นแสงก็ได้นะมันทำให้ตกใจนะอีกหนึ่งชิ้นครับผมเป็นโมโนทอก เฮ้ยมีอีกหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่าไม่มีแล้ว <laughs> โอเคได้มาเป็นชามริปเปอร์กับโมโนทอกนะ อืมค่าเฉลี่ยผมเป็นอย่างที่พี่ลิงคิดเอาไว้ผมว่าประมาณทุกๆครั้งการกดสิบครั้งเนี่ยหรือสิบ สิบห้ากล่องเนี่ยก็น่าจะได้ประมาณ epic หนึ่งชิ้นนะ รอบต่อไปนี่อยู่ที่หกสิบเลยผมจริงๆถ้าเกิดว่าใครที่อยากชัวร์ๆใช้งบน้อยๆเนี่ยกดประมาณสามสิบครั้งเนี่ยคือกำลังดีนะแต่ รู้สึกอยากได้มีดอะ <laughs> <laughs> ขออีกสักนิดหนึ่งแล้วกัน ขออีกสักรอบสองรอบนะ มีออกหรือเปล่า มาเป็นโอ้โหคูเกอร์ออกแทนครับผม อันนี้ก็ถือว่าได้อยู่มาบอกเลยว่าตัวละครออกเรียบร้อยแล้วผมแต่อีกอันนี้ขอมีดได้ไหมถ้ามีมีดอีกอันนึงจะคุ้มมาก โอ้โห ปืนมาครับผม แต่มีดอยู่ไหน <laughs> จะเอามีด เฮ้ยจะบอกว่ามีอีกอันนึงนี่เป็นมีดนี่คือแบบแจ็คพอตเลยนะ อีกอันนึงเป็นมีดไหมไม่มีผมบอกว่า เอาไปแค่นี้พอแล้วสองชิ้นครับผมตัวละครกับปืนประจำกล่องนะ ก็เรียกได้ว่าในรอบนี้ผม คุ้มสุดๆไปเลย สี่สิบ ครั้งครับผม สี่สิบ กล่อง ได้มาทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันนะผมก็อย่างที่พี่ลิงเชียร์ว่าประมาณ สิบ กล่องเนี่ยก็น่าจะได้ประมาณหนึ่ง epic โดยประมาณการนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวอัปเดตล่าสุดของตัวเกมผมที่อัปเดตในส่วนตัว quest ใหม่และเพิ่มในส่วนของตัวกล่องใหม่เข้ามาผม และที่สำคัญนะผมในเรื่องของการเปิดกล่องเนี่ยก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการเปิดแต่ละกล่องของผม ก็อยู่ที่ดวงของผู้เล่นแต่ละคนด้วยนั่นเองครับเพราะบางคนดวงดีเนี่ยก็อย่างที่พี่ลิงบอกเสมอว่ากล่องเดียวเนี่ยมา สี่ห้า epic ก็เคยโผล่มาแล้วผมหรือบางคนกดกล่องเดียว epic ที่อยากได้โผล่มาก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงเป็นสิ่งสำคัญมากๆในการเปิดกล่องนั่นเองเนาะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนคนที่เข้ามาจนว่าผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ